ประเด็นต่อมาคราวนี้มาเกาะติดความเคลื่อนไหวคุณทักษิณนะครับ สรุปว่าทางนายกอันวาของมาเลเซียเนี่ยควงคุณทักษิณอดีตนายกไทยไปเข้าเฝ้ากษัตริย์บรูไนนะครับเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องปัญหาในเมียนมาแล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจ ในอาเซียนสรุปว่ามีความคืบหน้ายังไงบ้าง
เมื่อวานนี้นะคะทางด้านเพจ Facebook ของนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียค่ะก็มีการโพสต์ภาพการร่วมประชุมกับสมเด็จพระราชาธิบดีอัสซานันโบเกียสุลต่านแห่งบรูไนและนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยในฐานะที่ปรึกษาประธานอาเซียนค่ะ โดยทางด้านนายอันวานะคะก็มีการเปิดเผยว่าการประชุมในครั้งนี้เป็นการหารืออย่างไม่เป็นทางการที่มีประสิทธิภาพโดยสมเด็จพระราชาธิบดีซึ่งก็เป็นผู้นำอาเซียนที่อาวุโสที่สุดได้มีการแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับสถานการณ์ในอาเซียนในหลากหลายด้านค่ะ ยกตัวอย่างนะคะด้านที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของสถานการณ์ในเมียนมาโดยที่ประชุมค่ะเห็นพ้องว่าควรจะยึดมั่นในฉันทามติห้าข้อของอาเซียนแล้วก็มีการย้ำว่าควรเดินหน้าพูดคุยกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้นะคะก็มีการแสดงความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจผิดกฎหมายที่เติบโตอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการค้ายาเสพติดการค้ามนุษย์และการฉ้อโกงออนไลน์ค่ะ ประเด็นที่สองนะคะเป็นเรื่องความสัมพันธ์อาเซียนและสหรัฐและทะเลจีนใต้โดยที่ประชุมก็เห็นพ้องว่าควรที่จะเร่งจัดประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐตามที่มีข้อเสนอในที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่ลังกาวีเห็นว่าควรที่จะเร่งในการเจรจาข้อตกลงแนวปฏิบัติในทะเลจีนใต้เพื่อแก้ไขข้อพิพาทผ่านกระบวนการทางการทูตแบบพหุภาคีค่ะ
ประเด็นที่สามนะครับที่นายกอันวาคุณทักษิณไปคุยเนี่ยคือประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการค้าและเศรษฐกิจในอาเซียนสรุปว่าก็คือว่าในวงประชุมเนี่ยเห็นควรส่งเสริมการค้าภายในภูมิภาคแล้วก็พัฒนากฎระเบียบที่เป็นมิตรกับธุรกิจเป้าหมายหลักคือดึงดูดเงินลงทุนและกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจของอาเซียน
แล้วก็ประเด็นที่สี่ประเด็นสุดท้ายนะคะก็เป็นเรื่องของสกุลเงินดิจิทัลและเทคโนโลยีบล็อกเชนค่ะโดยที่ประชุมนะคะก็มีการหารือถึงความสำคัญของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานบล็อกเชนโดยเน้นประชาชนสามารถเข้าถึงระบบดิจิทัลได้มากขึ้นเพื่อช่วยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอาเซียนให้เติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ
วันนี้คุณทักษิณมีกำหนดกลับไทยเพราะว่าศาลอาญาอนุญาตให้คุณทักษิณเนี่ยเดินทางไปบรูไน สิบแปดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์คือโดยเงื่อนไขเนี่ยพอคุณทักษิณ
ใช่ค่ะ